สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกๆคน ทุกๆคน ทุกๆคน วันนี้แม่ปูครัวบ้านซัดพามากินหมกปลาดุกค่ะหมกปลาดุกนะคะแม่ปูหมกกับกระทะนะคะหมกกับถะค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะร้อนๆเลยปักนอกอะมีลูกแตงลูกเครือพวงลูกมะระวันนี้พามาเรียบร้อยนะคะ ผ่ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ บัวบกกับต้นหอมนะคะ หิวแล้วค่ะ วันนี้ไม่ลืมน้ำค่ะกินน้ำก่อนนะ กินเลยกินเลยหมกปลาดุกวันนี้กินกับข้าวเหนียวนะคะ ร้อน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  ลูกโดดก็มีลูกโดดด้วย พริกแม่ปูใส่ตั้งแบบตำลงไปแล้วก็เป็นลูกโดดด้วยนะคะ โอ้2 เม็ดเลยเหรอ เม็ดหนึ่งก็พอมั้ง <laughs> อ่า อืม ร้อย มา ร้อน อืม เนื้อปลาดุกร้อน กินไม่เล่นกับไก่เป็ด แม่ปูใส่ผักชีลาวด้วยนะคะผักชีลาวเยอะมากชอบกินค่ะ เนื้อปลาดุกหวานร้อย ร้อยค่ะร้อย เหงื่อแตก ร้อน เหงื่อท่วมตัวทุกวันเลย อันนี้กลาง ร้อนค่ะทุกคน <coughs> หมกปลาดุกแม่ปูก็ดูวิธีจาก YouTube นะคะ เมื่อก่อน แม่ปูมีเพื่อนเป็นคนอีสานเยอะใช่ไหมคะ และเพื่อนก็ทำให้กินค่ะ <coughs> และแม่ปูกินครั้งแรกแม่ปูก็ชอบเลยค่ะ ก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนก็ทำให้กินตลอดนะจนว่าได้แยกย้ายกันไป และแม่ปูก็อยากกินอีกไม่มีใครทำให้กินแม่ปูก็เลยเข้า YouTube ค่ะ <laughs> แล้วก็หัดทำค่ะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ มันมี แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะแม่ปูที่เท่าที่แม่ปูดูนะคะแม่ปูก็เลือกเอาแบบที่ชอบค่ะ แม่ปูก็ใส่น้ำย่านางนะคะแต่แม่ปูไม่ใส่กระเบือนะคะเพราะแม่ปูไม่ชอบที่มันเหนียวเหนียวข้นๆค่ะ <coughs> แม่ปูใส่น้ำย่านาง แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนิดนึงแล้วก็ น้ำปลาร้า รสดี ทำพริกกระเทียมอุ้ยไม่ใช่สิ ทำพริกตะไคร้แล้วก็หอมแดง ปรุงรสด้วย <laughs> แม่ปูก็พูดวกไปวนมานะคะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็รสดีแล้วก็ชูรสนิดนึงค่ะ แค่นั้นเอง แม่ปูใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะนิดนึงแม่ปูชอบ แต่แม่ปูไม่ใส่ข้าวเบือนะคะเพราะแม่ปูไม่ชอบที่มัน เหนียวเหนียวอะ ทำแบบที่ตัวเองอยากกินนะคะ แม่ปูลองแล้วแบบที่เหนียวแบบที่ใส่ข้าวเบือแม่ปูลองแล้วค่ะไม่ชอบค่ะ ลองหมดทุกอย่างจนมาลงตัวที่แบบนี้ค่ะ ผักชีลาว แม่ปูใส่เยอะมากแม่ปูชอบกิน อิ่มแล้วค่ะ เหลือสามตอน อิ่มแล้วค่ะ ถ้าแม่ปูกินไม่สุภาพยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยไว้ด้วยนะคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ปูด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องแม่ปูครัวบ้านซัดด้วยนะคะ ทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคนนะคะ แม่ปูจะไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ